สบายดีพี่น้อง พ้อกันอยู่ในเฮือนครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมนูต้มปลาข่อบัดนี้ ปันคนละโตกับเฒ่าแม่ ได้สองโตพี่น้อง ส่ำกัน ไผกูบ่ไปแล้วก็กินข้าวแล้วสิไปอีกเทื่อหนึ่ง ไปยามเบิ่ง ได้บ่ได้ก็ไปยามเบิ่ง แล้วก็สิไปเสียบเหยื่อแหละ เพราะเหยื่อมันตายมันสิบ่กิน
โดย
ก็คือไปเยื้องกลางคืน เยื้องเอาเขียดเสียบเลยนะ ตื่นเช้าไปยามอาจสิถืกอยู่ติ หรือจั่งใด หากกลางคืนนี่มันสิถืกปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกมันสิออกหากินกลางคืนนะ
โดย
รอเบิ่งนำกัน ตัวนี้ก็สุกแล้วเด้ พร้อมตักแล้วเด้ มา มื้อนี้อาจสิไปแต่เช้าแล้วไปยามเบ็ด
แม่น
จะสิไปตลาดบ่
แม่น
นี่แหละ สิไปแต่พุ้นแหละ
5 โมง
จัก 5 โมงครึ่ง จัก 5 โมงเช้าซะ มืดๆ
ตื่นแล้วก็ไปโลด
ตอนเด็กเราหายไป แต่ตอนเช้าเราบ่หายไป ยามเบ็ด
ตักผักบัวไปนำ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มส้มปลาข่อ โอ้ย เพื่อสิได้กิน <laughs> ไปใส่เอาในเบ็ด อันในหนองเจ้าของนั่นก็บ่ถืก
ได้กินปลาธรรมชาติ
บาดนี้ได้กินปลาห้วย บาดนี้ โอ้ย จะแม่นมันคักโลดบาดนี้ ถือว่าโชคหมานอยู่เนาะ
แต่เบ็ด 20 กว่าหลังนี่นะ เบ็ดบ่ละหลาย
แม่น เบ็ดบ่าวดาวหนูบ่ได้หลายหลังดอก แต่ว่าเบ็ดดีแน่
เบ็ดคุณภาพเนี่ยพี่น้อง ติดเลยก็คือว่าไปบ่ได้แล้วได้ เรียบร้อยโลด นอกจากว่าสายขาด ก็ถือตัวใหญ่นี่ยันสายขาด
แม่น มันหมาน เอาหมดแล้วก็ คักอีหลีเนาะ ไปปะ เนาะ ขาดบ่วงบ่
บ่วงบ่
ลูกพี่เฮาก็กินนม
ถ้าตั้งกล้องเลย
นี่ทางนี้ ป๊าด อยู่ในนอนกินขนม มาคักแท้เนาะ สองสาวเพิ่นน่ะ
จะเสียเฮ้ย ขนมมันนี่นะ
คนน้อยคะแนนปากเขาอยู่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าลุง ป้าลุงสวัสดีครับ คนน้อยกินนมเด้อครับ อันนั้นน้ำเพิ่นซิด ตักให้กินแล้วเพิ่นว่าซิด
ห่อเท่าไหร่กัน ต้มปลาข่อแซ่บๆ ปลาขาวสิเบิด มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกัน
มาเด้อเล็กน้อย
แซ่บมาก
กับทอดไข่กับน่องเรียบร้อยแล้วเพิ่น
อุ้ย มีแต่ดอกไม้
สบายดีพี่น้อง โอ้ย เบิ่งหลังเด็กน้อยบ่กินบ่เด็กน้อย
ดอกผักบัวหวาน ได้ปลาดุกให้ยังไข่อยากกินป่นกับผักกระเดา
อ้าป่นค่ะอีหลีได้นะ
ที่พูดผักกระเดาให้เบิ่งกับขากโลกพี่น้องเลย ได้ปลาดุกได้ให้แม่ตอนกลางคืน
อยากกินเนี่ย นะ เราเคยกินแหละอันนี้แต่เนี้ยมันมีไข่ลูก
ไอเด้บ่
ยังเคยกินนะ ไม่เคยเคยเลยอ่ะ
คือดังแท้เนาะ คือมาเปิดดังแท้
เออ มันกัดหนักเลย
คือเสียงงานลงเลย
เชียงนาเจเนยได้นี่เชียงโหลดลงไปตรงใดนี่เด้
ไปมันก่อนจะเป็นหรอไม่อยู่บ่ติดบ่ ไปแล้วจะมันลอยเข้ามามาห้ามเอ้ย มันขาวเอ้ย ครับ ต้องมาเปิดดังแต่ มันลอยส่งมาแล้ว
อือหือ
ของผู้ชาย
ขาเลยพี่น้องสด
มันกินนมกินข้าวมา
คุณหาของผู้ชาย
ข้าวกินข้าวง่ายมา
ก็สมมติสิบ่กินหนึ่งมอมบ่ได้ถ่ายได้วันเลย มันรู้บ่อยากมันอึดอัดท้องพอมาถ่ายเอาแล้วโอ้ยยิ้มปุยๆบาดเนี่ย
บ่ได้มากินนมเบิด4 ขวดแล้วเด้อนะ ไปสาว
เล็กนุ่มบาด
เบิกกันนะ
เบิดเลย4 ขวดนะแบบ กินทั้งข้าวทั้งอันนมแบบนี้ข้าวนมนะ ขนมก็ไปให้กินหลายดอก
นั่นนี่เป็นยังแสบเนาะ
จะไปตลาดอยู่บ่ตะเล็ก
ใช่ อิ่มแล้วแบบ
แซ่บมากเลยดอกบัว
หวาน
อยากแก่ ดอกบัวก็ได้มื้อก็สิเอามาอัน ใส่แกงเขียดพี่น้องว่าอยากมกเขียดดิไปหามื้อนี้ก็ได้บ่ล่ะ
ไม่ได้เรียนดีกว่า
มาเชื่อตัวนี้
อิ่มแล้วบ่ เคยไปหาเอาอย่างเนี้ย หาอะไรหนัง
คือมองใช่ปะ
ก็เร่งก็เร่งถึงแถวบาท
เอาตู้มาลองบ่ เขาเจียวเขาเมื่อแล้ว
เลยมาเปิดให้แม่ใหญ่น้องเนยพัง
นี่น้องหลีทำเป็นไปสบายเนาะ พอไปลงมาเอาเนาะ
เอากูไปเด้อ มันกระเพาะสมบัติเราเนาะ
เอาเนาะ ไปไปที่ไหนเขาเอาให้ร้านกิน มันจะเล่าฮะมาช่วยเรากิน
เป็ดใหม่
อยากปลูกกล้วยนั่นไม่ยายน้องเด็กนะไปขอน้ำได้อยู่จักต้นช่องต้นขอซื้อแล้วน้อง
คือ
แล้วเขาเลยซื้อมาที่ผู้
ช่วงเดือน 6ก่อนคนลงมา
กล้วยอันกล้วยชุกหน่อย
เราจะขยายออกไปมันปลูกสั้นสั้นสั้นหลุมของน้อง
อืม
หลอกไปเลย
เอาหอย
ใส่มันคือมันจะกินไปทั้งหัวมัน ชอบผมอยากกินปลาตัวเดียว
เป็นหูขาดเลย
มันกินหอดไข่ตัวเดียว
ขอหอยเธออีกเนาะเขา
กินใส่ด้วยเออบ่กินหรอกเนาะ
ยังไม่ตายเลย
เดี๋ยวมามืออื่นซะก่อนจะได้เอาไว้
แมนบอก โตหนักมันไหลไหลไหลไปเป็นหูผา
เดี๋ยวนี้มีหมาแล้วนี่เด้
เนี่ยก็
ยังมีมินิมาร์ทแล้วนี่เด้วะ คือไปเลาะ น้องเนยมืออื่นเนี่ยบ่ได้เห็นน้องเนยนะไปลุงน้องเนยจะไปโรงเรียน
แล้วผมไปยังว่าผิด
อ่ะว่าจะไปโรงเรียนเด้อมืออื่น
แล้วว่าผิด
คือบอกข้าวสดหนังไหม
หมดแล้ว เขาอิ่ม เอาไปเอาเครื่องของอีกทำไมล่ะ
ลอยมาหาแหน่อีกเพลงครับ คือเขากับชีวิตเขาแท้
เรากินอาจจะ เรากินเขาแล้วเราสิพาไปยามเบ็ดมันอยู่พี่ดาว
โอ้ยข่าวถูกโอ้ ข้าวยำไปข้าวหนึ่ง ใส่เอาเกือบบูตเตอร์ กระทาบุมี่ก็ใส่เอาเกือบชบ
มี เท่ากระถาเออ ก็ยังว่าถ้าเกิดถ่ายอยู่เทิงฝั่งก็กลัว
บ่อยากกันกระทาอยู่รถก็ได้อยู่หน้าเหือเอาให้คม
ถ้ากระถาอยู่โหลด
อืม
หายเลยก็ได้
หึ
ให้สิทายอยู่เลย
เบิดอีกมันเห็ดนะบ่ลูกเต็มขวดเหลืออยู่อันเดียว เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
ก็เบิ่งบ่ได้เอาได้ปลาน่ะปลาตัวนี้ เบิ่งปลาแบบนี้นะ
อื้อหือเสียงรุนแรง
รถได้สารถกับป้าไว้อยู่ปะดาว
ป้า
บ่อยู่รถก็ได้บ่
บ่อยู่รถกับป้าต้องกับป้าเห็นไหม
เออสิไปนำ
ไปเบิ่ง
ไปกับไปนำกันแหละ
นั่นไปคัน
ปลาคอนบ่ได้แม่นบ่มีกลาง
จะอยู่แล้วรถไทย
มีกลางบ่
รถจากกับเฮ้ยเดี๋ยวไปไปแล้ว
ว่าทางหาแทงบ่มี
ไฟ ก็เลยยางขวกขวกไปหา ผู้ใหญ่ผู้ยาวเชียงน่ะ โอ้จักแล้ว เดินอย่างมา อันนี้เดินเดินเดินเปิดใหม่แล้ว โอ้ยก็เดินจะหมดเลยจ้าเจ้า หาแสงนั้น หาแสง
เว้ยลูกเว้ย ต้มส้มผสมมา ใส่ลูก เขาอยากขับมันจะปั้นจำขับกันได้
คำ
ใหญ่ๆ มาคำเดียวพอละ
นี่หัวน่ะ หัวละซอยกันเลย
เอานะ
ให้เหรอจ๊ะ ให้ลูกก็ บอกกันคลิปหน้าป้าลุงขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมเด้อสบายดี
สวัสดีเด้อ
เสียงขึ้นกันเด้อ
อาเชียงคือโลดบัดนี้
แล้วโอ้ยคนหน่อยถูกเอาไป
อ๋อทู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 ไหมลูกทูไหมทูไหมป้าลุงบ่เห็น
ถูกไหมลูก